นะครับพี่น้องรถเราอีกทาง รถเราอีกนี่ครับ ดูดิขากลับไปนี่จะเป็นยังไงครับ ต้องทวงนาครับไม่ทวงจะขึ้นไม่รอดแล้วครับทางมันพวกมันจะยากนะครับทางนี้ ตอนกระทุนตกใหม่ๆนะครับ ทางขึ้นยากเลยครับ ยังยากเลยสุดๆเลยครับ ทีนี้ไปไปทางนู้นครับไปทางนี้ ครับพี่น้อง ฝนที่ตกแล้วครับฝนที่ตกแล้ว มันจะเลื่อนอยู่ครับ ต้องชะลอลงเลยแหละครับพี่น้อง ครับ ค่อยๆไหลแล้วครับตอนนี้ค่อยๆไหลลง ครับ ลื่นครับลื่นลื่นลื่น ถ่ายจะไปก่อนแล้วครับ ถ่ายจะไปก่อนแล้วครับ ถ่ายมันรีบกลัวแล้วครับพี่น้องเอ้ย ลื่นอย่างแรงเลยครับครับ นี่ครับลื่นครับลื่น ครับ เอาไม่อยู่เลยครับ เอาไม่อยู่เลย เราค่อยไปแล้วครับพี่น้องเพราะมันลื่นแรง เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ นะครับก็ค่อยๆไปครับพี่น้อง ต้องรู้จังหวะไปครับ เลื่อนเลื่อนกว่า ใส่จระบีพี่น้อง นะครับ ให้จะล้อหมุนอย่างเดียวครับถ้าเราไม่หมุนเนี่ยเรียบร้อยครับ ทำไงก็ได้ให้ล้อหมุนครับ ขับรถเลื่อนๆนี่ทำไงก็ได้ให้ล้อหมุนครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แล้วเก่งเก่งเก่งไม่กลัวกลัวลื่นนี่ครับ เรื่องใหญ่ครับพอลื่น ค่อยๆไป อ่าได้แล้วครับตอนนี้ สบายสบายแล้วครับเบิร์นแล้วตอนนี้ได้แล้ว นะครับ จุดสำคัญสำคัญผ่านหมดแล้วครับพี่น้อง มีตัวแล้วตอนนี้ผ่านแล้วครับ แล้วจุดข้างหน้าครับ เดี๋ยวจุดข้างหน้า ฝนจะตกเร็วเกิน มือพับตกทุกทีเลยโอ้ยมือพับจะตกเลย โอเคครับโอเคผ่านเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเลย โอ้ยโล่งเลย มาถึงทางเชื่อมแล้วโล่งเลยพี่น้องโล่งแล้ว สบายใจแล้วครับ ถึงจะเลือกก็ไม่น่ากลัวแล้วครับทาง เพราะทางมันไม่ชันนะครับ มันอะไรมีคนครับ ครับ เลยไม่น่ากลัวแล้วพี่น้อง อะไรมันฝนมันหลาก แล้วโมเดลต้องมีเครื่องทุกตัวครับเครื่องรถน้ำไม่เล่นทุกตัว มีเครื่องครับ ครับมาทางสะดวกสบายแล้วครับตอนนี้ รับหัวรับตาครับอะไรครับพี่น้องตอนนี้ทางสบายแล้วแต่รับตาข้างเดียวครับรับตาข้างเดียว สะดวกแล้วครับ ถึงตกก็ไม่น่ากลัวแล้วครับนี่ถึงฝนตกก็ไม่กลัวแล้วทางสะดวกแล้ว เมื่อกี้แล้วครับโอ้ยขึ้นเขาขึ้นโคลน ยากครับยาก ครับช่วง ฝนทุเรียนครับตอนนี้ขึ้นหลุมยังลึกเลยครับครับ แต่ตอนนี้หายแล้วครับเอาหินมาใส่ ชาวบ้านได้เอาเงินเอาหินมาใส่ครับ ไม่จมแล้วครับตอน สมัยมาบรรทุกทุเรียนโอ้จมหมดเลยครับรถวิ่งอย่างยาวเลยตอนนี้สบายแล้วครับไม่จมหรอก ครับ เอาหินมาใส่ครับ แข็งแล้วครับ เป็นใบสะดวกกันตอนนี้ ในฝนตกก็ไม่น่ากลัวแล้วครับตอนนี้ ครับเจอวัยรุ่น เจอวัยรุ่นครับมอเตอร์ไซค์เก่งคนเลยครับ เขาครับเขา ครับ วัยรุ่นครับเก่งคนนะครับ มาจากไหน มาจากไหน
ข้างหลัง
แล้วไม่กลัวฝนเลยนั่นน่ะขึ้นรอดเหรอเต็มขึ้นรอดเหรอ
ถูกไหม
ตรงนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
โอ้
โอ้ยเยี่ยม เยี่ยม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 โอ้ เก๋าเก๋าเก๋าโอเค นี่ครับพี่น้อง ทางโอ้ สุดยอด ที่เนมบูรณ์เลยครับ ครับทาง นี่นั่นเลยครับ แต่ดีว่าคนไม่ต้องมีแรงครับเลย ไม่ได้สบายครับ ครับ ของพี่น้องเละ ข้างหน้าก็เละไม่รอแล้วครับ ตรงนี้ทำไมเต็มเต็มทำไมเต็มเต็มตามนี่อยู่ครับ เพราะมันเละโคตร มันเละ มันจะเป็นจริงๆครับไม่ไม่จำเป็นต้องไป ทำอะไรคนอะไรที่จะเป็นจริงก็ไม่ต้องหรอกครับเละ มากเลย แต่ลูกไถใหญ่ไม่มีปัญหาลูกไถใหญ่ ห้าสิบแรงห้าสิบขึ้นครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ในส่วนไถสามสิบสองแรงเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่มันน้อย มันเลยทำลำบาก แต่ถือว่าพอรอดแล้วครับพี่น้อง ครับ มาถึงแล้วครับตอนนี้ ฝนไม่ตกครับ มาตีขึ้นแล้วฝนไม่ตกครับพี่น้อง ครับ เสียโบเครียดเลยงานเนี่ยเสียโบ เซ็งเลยเสียโบได้ยังได้ยัง อ่าถึงแล้วครับครับพี่น้อง เอฟ ซี รีบกันชุกละหุกแล้วครับตอนนี้ฝนจะตก ถือมีดไว้ด้วยถือมีดไว้ด้วย ถือมีดไว้ด้วยถือมีดไว้ด้วยมีดมีด
อ่าได้ไหมวะ
ได้ได้ รีบกันชุลมุนเลยครับตอนนี้ สี่โมงกว่าแล้ว กว่าจะไม่ทันร้าน รับซื้อครับ
ร้านดีร้านเดิม
นะครับ ดีแต่ตอนขึ้นฝนไม่ตก มาถึงรถแล้วฝนไม่ตกตอนออกจากสวนฝนตกอย่างแรง รถดูไปเลยดูไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เละเป็นโจ๊ก นะครับ แรงดีเว้ย แรงดีแรงดีกินข้าวยัง ฮะ กินข้าวยังกินข้าวยัง
ยังครับ
โอ้ หนักเลยงั้น เดี๋ยวค่อยไปกินเดี๋ยวค่อยไปกิน พี่ชายกินแล้ว
พี่ชายอยู่อยู่ข้างบน
นั่นแหละอยู่ข้างบนกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
แต่ไม่รู้เรื่องเลยพี่ชาย
ยังยังยัง สี่โมงกว่า
ฮะ
สี่โมงกว่า
ได้อยู่แล้ว
นี่ครับพี่น้องรีบกัน คันรถหนึ่งเลยครับหมดวันเลยครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าครับ
ไม่ได้เซฟเบอร์ไว้
นี่ครับฝนก็กำลังจะตกแล้วพี่น้อง
เตะไม่ได้นะ
ฝนก็ฝนก็มืดมารอบด้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ขึ้นเป็นรอบเลย
ไม่เป็นไรเนาะ มืดรอบด้านแล้ว ภาพบรรยากาศครับพี่น้อง ต้องห้ามครับ
ครับกับต้นโตไปใกล้เยร่านนะไปเยร่านเลย
ครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย